สวัสดีครับผมนายยินเกษม พรหมมา นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขา วิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์ครับ วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อเรื่องการพัฒนาแบบฝึกทักษะกีฬาวอลเลย์บอลที่มีผล ต่อการเล่นลูกสองมือบนของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ ในสภาพ สังคมปัจจุบันการเรียนการสอนได้มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยใหม่ เพื่อเป็นแนวทางให้ครูผู้สอนได้รู้จัก จัดการเรียนการสอนที่ดีและมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ และน่าสนใจ แต่ปัจจุบันพบว่าการสอน แบบเพื่อนช่วยเพื่อนโดยเพื่อนต่างระดับชั้นเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้ ผู้เรียน เรียนรู้ได้มีเวลาเล่นและสนุกกับการเรียน โดยใช้วิธีรูปแบบและ เทคนิคการสอนที่เหมาะสมเข้ามาประยุกต์ปรับใช้กับกิจกรรม และแบบฝึก โดยรูปแบบดังกล่าวจะเชื่อมโยงกับการสอนที่เน้นการมีส่วนร่วมนะครับ ตามแบบ การสอนเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นกระบวนการที่นำไปสู่ทักษะสำคัญตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สอดคล้องกับการศึกษาของ คลาสตา ฮันนี่นะครับ คือกลวิธีที่สามารถเพิ่มพูนเจตคติที่ดีต่อการเรียนวอลเลย์บอลและช่วยปรับปรุง อุปนิสัยของผู้เรียนอีกด้วยนะครับ ต่อไป ครับปัญหา การวิจัยนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลนะครับ ไม่มีทักษะการเล่นลูก สองมือบน ในกีฬาวอลเลย์บอลครับ วัตถุประสงค์ ของงานวิจัยครับมี 3 หัวข้อนะครับ 1 เพื่อศึกษาผลการเรียนรู้ ก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยแบบฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนวิชาพละศึกษา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลครับ 2 เพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะการเล่นลูก สองมือบนวิชาพละศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลครับ 3 เพื่อจะสร้าง เจตคติที่ดีต่อการ เล่นลูกสองมือบนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลนะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเป็นการพัฒนาผลการเรียนรู้ในวิชาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ด้วยแบบฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนให้สูงขึ้น 2 เป็นแนวทางสำหรับครูผู้สอนวิชาวอลเลย์บอลระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล โดยการเลือกใช้แบบฝึกทักษะผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มากเพิ่มขึ้น ครับประชากรที่ใช้ในการวิจัยนะครับ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลนะครับ มีปัญหาในการเล่นลูกสองมือบนในกีฬาวอลเลย์บอลสำหรับกลุ่มตัวอย่างนะครับ เลือกใช้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/12 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลนะครับ ที่มีปัญหาในการเล่นลูกสองมือบนในกีฬาวอลเลย์บอลจำนวน 41 คนนะครับ ครับการเล่นลูกสองมือบน คือการเล่นลูกด้วยนิ้วโดยใช้นิ้วดีดลูกบอลด้วยนิ้วมือของทั้งสองข้างพร้อมๆกันครับ กับการปฏิบัติเช่นนี้เรียกว่าการแตะชูลูก การชงลูกหรือการเซตลูกบอลนะครับ แต่ในที่นี้จะเรียกลูกมือบน การเล่นลูกมือบนใช้เล่นเพื่อรอจังหวะให้ผู้ร่วมทีมเล่นต่อไปได้ง่ายและได้ตามต้องการหรือใช้เป็นลูกหยอดเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้าม หรือใช้เป็นลูกส่งเพื่อให้เพื่อนตบลูกได้ดี และอาจใช้รับลูกเสิร์ฟที่มาไม่ตรงโดยทั่วไปการเล่นลูกสองมือบนมักจะกระทำในขณะที่ลูกอยู่ลอยในระดับสูงสำหรับแบบฝึกทักษะนะครับ แบบฝึกทักษะจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาทักษะในการเรียนรู้ให้มากขึ้นโดยอาศัยการฝึกฝนหรือปฏิบัติด้วยตนเองของผู้เรียน การสร้างแบบฝึกทักษะจะต้องเป็นเสริมทักษะพื้นฐานโดยกำหนดให้ผู้เรียนมีฝึกฝนเรียงตามลำดับจากง่ายไปยากครับ ปริมาณของเนื้อหาเพียงพอที่สามารถตรวจสอบและพัฒนาทักษะกระบวนการคิดกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เรียนไปแล้ว เพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาและผู้เรียนสามารถตรวจสอบความเข้าใจบทเรียนด้วยตนเองได้ทำให้เกิดทักษะความรู้ความเข้าใจความชำนาญในเนื้อหาที่ผู้เรียนได้เรียนไปแล้วนะครับสำหรับผลการเรียนรู้ครับ แสดงถึงผลประโยชน์ที่ผู้ดำเนินโครงการและผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้รับโครงการสิ้นสุดลง ซึ่งหมายถึงผลกระทบในทางที่ดีที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ นอกจากนี้จะระบุไว้ชัดเจนว่าใครได้รับผลประโยชน์และผลกระทบในลักษณะอย่างไรครับ ครับสำหรับ กรอบแนวคิด ในการวิจัยนะครับ ก็จะมีตัวแปรต้นนะครับ แบบฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบน แล้วก็การฝึกทักษะเล่นลูกสองมือบนในกีฬาวอลเลย์บอลเป็นเวลา 6 สัปดาห์นะครับ แล้วก็จะแปลผลเป็นผลการเล่นลูกสองมือบนของนักเรียนนะครับ วิธีการที่ใช้แก้ปัญหานะครับ 1. ศึกษาหลักสูตรและเอกสารที่เกี่ยวข้องโดยค้นจากเอกสารต่างๆ ศึกษาข้อมูล คู่มือการเรียนจากการเรียนรู้กลุ่มสาระ การเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ วิเคราะห์มาตรฐานในการเรียนรู้ คำอธิบายผลการเรียนรู้คาดหวังในการเรียนรู้และการวัดประเมินผลนะครับ ศึกษาแบบฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนเพื่อพัฒนาการเล่นลูกสองมือบน แล้วก็กำหนดรูปแบบฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนนะครับ แบบทดสอบการเล่นลูกสองมือบนและขั้นตอนในการปฏิบัติ ข้อมูลที่จัดเก็บครับคะแนนความสามารถ ในการทำการทดสอบทักษะการเล่นลูกสองมือบนในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ แล้วก็การรวบรวม ข้อมูล ขอไปครับ สำหรับเครื่องมือการพัฒนาเครื่องมือที่ใช้การรวบรวมข้อมูลนะครับ จะมีแบบฝึกทักษะการลูกสองมือบนครับ แล้วก็ แยกออกมาเป็นแบบฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนอัดฝาผนัง การเล่นลูกสองมือบนแบบเดียว การฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนแบบคู่ครับ แล้วก็การรวบรวมข้อมูลนะครับ ศึกษาคู่มือการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระ การเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาในการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้คำอธิบายรายวิชานะครับ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังหน่วยการเรียนรู้การวัด และประเมิน ผลชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของกรมวิชาการ กรมพละและสถาบันอื่นๆครับ ก่อนทำการทดสอบผู้วิจัยจะชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการทดสอบนะครับ ระยะเวลาที่ทำการฝึกทั้งสิ้น 6 สัปดาห์ โดยใช้ฝึกตามโปรแกรมฝึกในการฝึกสัปดาห์ละ 2 วัน คือวันอังคารและวันพฤหัส วันละ 60 นาทีนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การวิจัยการวิเคราะห์ข้อมูลโดยสถิติมีดังนี้ครับ ประเมินการพัฒนาทักษะ การเล่นลูกสองมือล่างก่อน สองมือบนก่อนเรียนและการ เรียนรู้โดยใช้ทักษะการเล่นลูกสองมือของเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ผลการวิจัยครับ โอสูตรการวิจัย สูตรการหาค่าเฉลี่ยครับ จะเป็น ใช้ x แทนคะแนนเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ ซิกมา x แทนผลรวม ของคะแนนทั้งกลุ่ม n แทนจำนวนกลุ่มตัวอย่างครับ แล้วก็สูตรการหา ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ ก็เป็น ตามนี้นะครับ SD แทนความ เบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนน ก็ซิกมา x ผลรวมคะแนน x ยกกำลังสองผลรวมคะแนนของ แต่ละตัวยกกำลังสอง n แทนจำนวนนักเรียนในแต่ละกลุ่มครับ การหาร้อยละและความก้าวหน้าของคะแนนเฉลี่ยนักเรียนก่อนฝึกหลังฝึกโดยใช้สูตรดังนี้ครับ เกณฑ์ที่น่าพึงพอใจคือตั้งแต่ 125 ขึ้นไป วิเคราะห์ข้อมูล จากตารางนะครับ ค่าเฉลี่ยและส่วนแบ่งเบนมาตรฐานของนักเรียน ก่อนฝึกและหลังฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนนะครับ ก่อนฝึกก็ จะมีก่อนฝึกและหลังฝึกแล้วนะครับ จากตารางจะพบว่า ก่อนการฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบนมีความเฉลี่ยอยู่ที่ 1.47 นะครับและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่ากับ 0.38 หลังจากการฝึกในสัปดาห์ที่ 6 ทักษะการเล่นลูกสองมือบนจะมีความเฉลี่ยอยู่ที่ 3.40 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.88 ครับ แล้วก็จะเป็น pre-test post-test ครับ จากตารางจะพบว่าคะแนนความเฉลี่ยก้าวหน้าในการฝึก มีความก้าวหน้าเฉลี่ยร้อยละ ก้าวหน้าเฉลี่ย 1.93 ครับ จากการประเมินพัฒนาในกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ 38.6 จะอยู่ในเกณฑ์การพัฒนา อยู่ในระดับเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจตั้งแต่ร้อยละ 25 ขึ้นไปครับ ซึ่งเห็นว่านักเรียนมีการพัฒนาการใช้ แบบฝึก ดีขึ้นตามลำดับครับ ครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ จากการพัฒนา ทักษะการเล่นลูกสองมือบนในกีฬาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สรุปผลการวิจัยดังนี้ครับ ก่อนฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบน คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 1.47 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.38 นะครับ หลังจากการฝึกสัปดาห์ที่ 6 ทักษะการเล่นลูกสองมือบนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.4 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.88 ครับ จากการพัฒนาของกลุ่มตัวอย่างเข้ารับการฝึกตามตารางโปรแกรมของการฝึกกลุ่มตัวอย่างใน 6 สัปดาห์ ที่จัดเก็บข้อมูลการฝึกแบ่งเป็น 2 ระยะครับและได้แก่ระยะที่ 1 ให้ทำการฝึกโดยการใช้แบบฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือบน ของคุณพานิชบิวมาศนะครับ ระยะที่ 2 ให้ทำการฝึกโดยใช้แบบ ทดสอบทักษะการเล่น ลูกสองมือบนของรังสรรค์ พิพัฒน์ชนตรีครับ หลังจากที่กลุ่มตัวอย่างได้ปฏิบัติ ตามแบบฝึก 6 สัปดาห์แล้วจึงได้ทำการแบบทดสอบ ทักษะการเล่นลูกสองมือบน จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 41 คนนะครับ ที่มีการพัฒนาขึ้น จากการเข้าฝึก ตามโปรแกรมการฝึกซึ่งจะเห็นได้จาก ตาราง ความพัฒนาของกลุ่ม ตัวอย่างที่เป็นร้อยละ 38.6 นะครับ จากการทำวิจัยผู้สอนสามารถ นำไปพัฒนานักเรียนที่ยังไม่สามารถเล่นลูกสองมือบนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ครับข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ครับ ควรนำผลการวิจัยไปปรับใช้ในแผนการจัดการเรียนรู้ และใช้เป็นข้อมูลในการฝึกแบบรักษาการเล่นลูกสองมือบน ในกีฬาวอลเลย์บอลของนักเรียนระดับช่วงชั้นอื่นต่อไปครับ 2ครับควรมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ตารางการฝึกให้เหมาะสมกับสภาพกลุ่มตัวอย่างใน ระดับช่วงชั้นอื่นต่อไปครับ ครับสำหรับงานวิจัยของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ